จกจิ้งจก หัวกระดกอยู่บนข้างฟ้า พอมีแมลงบินมา มันทำท่าจิ้งจกจิ้งจก มันทำท่าจิ้งจกจิ้งจกจกจิ้งจกจิ้งจกจิ้งจกหัวกระดกอยู่บนข้างฟ้า พอมีแมลงบินมา มันทำท่าจิ้งจกจิ้งจก มันทำท่าจิ้งจกจิ้งจกเอ้าจิ้งจกจิ้งจกจิ้งจกหัวกระดกอยู่บนข้างฟ้า พอมีแมลงบินมา มันทำท่าจิ้งจกจิ้งจก มันทำท่าจิ้งจกจิ้งจกเอ้ามันทำท่าจิ้งจกจิ้งจกเอ้ามันทำท่าจิ้งจกจิ้งจก
ซึ่งเป็นคุณครูที่ดีมากเลยในบริเวณพื้นที่เขตสัมปทงของเรานะครับ นักเรียนภูมิใจไหมครับที่เรียนโรงเรียนเผยอินครับ โอ้ขอบคุณมากครับ
เขาให้ความคิดเห็นว่าข้อไหนสำคัญนะครับเชิญครับ
ข้อหนึ่งกับข้อหกครับ ว่าสูบ ผู้สูบกัญชา มีความเสี่ยงต่อ การเป็นโรคมะเร็งมากที่สุดเพราะว่าโรคมะเร็งอาจทำให้เราถึงแก่ความตายได้
ครับ
เลิกต้องสูบ บุหรี่คือสารเสพติด สูบแล้วชีวิตวุ่นวาย รักครอบครัวอย่าสูบบุหรี่
การสูบบุหรี่ก็เหมือนในการตาย จากที่เราจะตายเร็วอยู่แล้ว มันยิ่งเร็วขึ้นไปอีก
เอานะครับนี่เร่งเลยนะครับ
บุหรี่ก็เหมือนตัวทำลายความสุขสูบบุหรี่ทำให้เสียเงินเปล่าๆ
อ่าเชิญครับ อ่าแต่สิ้นเปลือง
บุหรี่ทำให้ครอบครัวแตกแยก รักครอบครัวจงอย่าสูบ
อ่าเชิญครับต่อไปครับ
บุหรี่คือยาเสพติด ถ้ารักชีวิตจงอย่าสูบ
อ่าเชิญครับ
บุหรี่ สูบบุหรี่วันละนิด เป็นพิษต่อตัวเรา
โอ้อ่ะ
บุหรี่ก็เหมือนยาเสพติด เลิกสูบบุหรี่ถ้ารักครอบครัว
โอ้มานะครับตัดสินใจยากเลยทีนี้นะ
ถ้ารักชีวิตจงอย่าสูบ
สูบบุหรี่ทำลายปอดนะครับคนที่สองครับ
สูบบุหรี่แล้วตายก็ตายเพราะเป็นมะเร็งปอด
วันนี้ตายเลยนะครับตายเพราะมะเร็งปอดเลยอ่ะคนที่สามครับ
บุหรี่เป็นพิษ วันละนิดอาจถึงตาย
อ๋อโอเคเลยเอาครับ
พิษจะตายทุกชีวิต วันละนิดอาจถึงตาย
เป็นมะเร็งเร่งชีวิตให้สั้นลง
สูบบุหรี่ชีวิตจะสั้น สูบบุหรี่อีกปอดจะพัง เพราะฉะนั้นจงอย่าสูบ
โอ้นะครับนี่ห่วงใยปอดมากเลยอ่ะคนต่อไปครับ
สูบบุหรี่วันละนิดทำให้เกิดมะเร็งปอด
อ๋อสูบบุหรี่วันละนิดทำให้เกิดมะเร็งปอดนะครับอ่ะดีมากเลยครับ
สูบบุหรี่ทำให้แก่เร็ว ถ้ารักครอบครัวอย่าสูบบุหรี่ และบุหรี่ไฟฟ้า
โอ้ยอดเยี่ยมมากเลยครับ
เป็นเหตุแก่คนรอบข้าง เลิกสูบ เลิกบุหรี่ดีที่สุด
อ๋อ
เลิกบุหรี่เพื่อโลกที่ดี ถ้าไม่อยากเสียครอบครัวเลิกบุหรี่
ถ้าไม่อยากเสียครอบครัวเลิกบุหรี่นะครับเลิกสูบบุหรี่นะใช่ไหมครับอ่ะโอเคอ่ะ
ชีวิตให้สั้นลง
โอ้นี่ก็นะครับ
ดังนั้นไม่อยากเสียชีวิตก็เลิกสูบ
บุหรี่เป็นภัยร้ายนะครับไม่อยากเสียชีวิตก็อยากให้เลิกสูบนะครับเชิญครับ
บุหรี่คือยาเสพติด สูบวันละนิดเป็นมะเร็ง
โอ้
มาเลี้ยง และบอกกับลูกว่า เขาสามารถพาเพื่อนสองคนมาค้างที่บ้าน
D A R E อ่านว่าแดแปลว่ากล้า พวกหนูจะกล้าทำในสิ่งที่ดี กล้าปฏิเสธกล้าบอกปัดกล้าเดินหนี ยาเสพติดเป็นสิ่งไม่ดีไม่เอาไม่เอา คุณครูแดสอนหนูให้รู้เท่าทัน ยาเสพติดนั้นบ่อนทำลายชาติศาสนา ไม่ยุ่งเกี่ยวไม่ทดลองไม่คบหา พวกเสพยาพวกค้ายาทำลายชาติไทย พวกหนูคือเยาวชนรุ่นใหม่ คืออนาคตชาติไทยในวันข้างหน้า มีภูมิคุ้มกันมีสติมีปัญญา กล้าคิดกล้าทำในสิ่งที่ดี อยากวิงวอนพวกผู้ใหญ่ที่เดินทางผิด หยุดผลิตหยุดค้ายาหยุดเสพได้ไหม พวกหนูอยากเติบโตขึ้นอย่างปลอดภัย ห่างไกลยาเสพติดทั้งมวล พวกหนูคือเยาวชนรุ่นใหม่ คืออนาคตชาติไทยในวันข้างหน้า มีภูมิคุ้มกันมีสติมีปัญญา กล้าคิดกล้าทำในสิ่งที่ดี